สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาดูถนนที่เราบอกว่าเป็นเศรษเขตเศรษฐกิจใหม่ของบ้านฉางนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็คือเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนน สามสามเจ็ดหก ที่เป็นถนนหลักของบ้านฉางเนาะกับถนนสาย สามสามสอง นะคะ ซึ่ง สามสามสอง เนี่ยก็เป็นมุ่งถนนที่มุ่งตรงไปสู่สนามบินอู่ตะเภานะคะ บริเวณ บริเวณหัวสนามบินที่จะเลี้ยวไปที่บ้านฉางค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงสี่แยกพัฒนาเวศนะคะ ซึ่งถ้าเกิดท่านไหนที่อยู่ในบริเวณนี้ก็น่าจะทราบในตรงสี่แยกพัฒนาเวศดีนะคะ ก็คือเหมือนว่าสมัยก่อนนะคะ สี่แยกตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกธรรมดาเนาะมีไฟแดงแล้วก็มีโรงเรียนพัฒนาเวศอยู่ขวามือเป็นโรงเรียนพาณิชย์อะค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนก็จะเป็นตลาดสระแก้วเนาะเป็นตลาดสดนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย สี่แยกตรงนี้ค่ะ ได้ถูกพัฒนามากขึ้นโดยการทำเป็น สะพานข้ามแยกโดยที่ไม่มีไฟแดงแล้วนะคะ แล้วก็ด้านล่างของสะพานก็ทำเป็นที่กลับรถเป็นทางยูเทิร์นนะคะ แล้วก็มันก็เลยทำให้แบบถนนตรงนี้ค่ะ มันดูกว้างมากยิ่งขึ้นและดู ขับผ่านได้สบายมากเลยค่ะ ไม่ต้องรอไฟแดงแล้วนะคะ หรือว่าท่านไหนที่มาจากถนนสามสามเจ็ดหกก็ไม่ต้องรอไฟแดงก็สามารถลอดใต้สะพานเพื่อจะข้ามเพื่อจะไปที่ฝั่งถนนสามสามสองได้เลยนะคะ หรือท่านไหนถ้ามาจากถนนสามสามสองนี่เชื่อมกับสามสามหนึ่งค่ะ ก็สามารถมุ่งตรงไปที่สนามบินอู่ตะเภาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะว่าสิ่งที่เราบอกว่าเป็นเศรษฐกิจใหม่นะมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็การพัฒนาบริเวณตรงนี้เพื่อให้รองรับการสัญจรไปมาหรือการจราจรที่จะมุ่งตรงสู่สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยเขาทำดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสะพานข้ามนะคะ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดท่านถ้าเกิดเรามาจากสายสี่แยกเกษมพลนะคะ ด้านหลังคือสี่แยกเกษมพลเนาะที่จะมุ่งตรงไปสู่ถนนสุขุมวิทผ่านผ่านถนนสายสามสามสองเส้นนี้ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยก็คือจะต้องรอไฟแดงตรงบริเวณแยกนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นแยกโรงเรียนพัฒนาเวศค่ะ แต่ปัจจุบันนะไม่ต้องรอไฟแดงแล้วนะคะ สามารถ ขึ้นสะพานบนได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะไปสนามบินอู่ตะเภาได้เลยได้โดยง่ายค่ะ สามารถขับได้เร็วได้ได้ด้วยนะคะ หรือท่านไหนถ้าเกิดจะเลี้ยวไปที่ถนนสามสาม สามสามเจ็ดหกก็คือเลี้ยวซ้ายด้านหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปถนนเส้นนี้กันค่ะ ไปกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็เนี่ยแหละค่ะเห็นไหมคะว่าตรงอุโมงค์ตรงเนี้ยพอลอดอุโมงค์มาเขาก็มีทำวงเวียนค่ะก็เท่ากับว่าการสัญจรไปมาก็จะมีความสะดวกนะคะ ทีนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะซึ่งถนนเส้นนี้ค่ะที่เราบอกว่าเป็นถนนที่จะเป็นเศรษฐกิจใหม่ของบ้านฉางเนาะเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเจอตลาดสระแก้วตรงนี้นะคะซึ่งก็เป็นตลาดใหญ่พอสมควรมีร้านสะดวกซื้อมากมายโอ้นะคะเนี่ยค่ะ ด้านซ้ายมือเป็นตลาดสระแก้วนะคะเป็นตลาดเป็นตลาดสดเนาะขายตั้งแต่ขายเช้ากับเย็นด้วยค่ะสามารถซื้อกับข้าวทั้งอาหารสดอาหารแห้งนะคะแล้วก็เป็นกับข้าวเป็นถุงได้เลยเนาะนี่แหละค่ะเห็นไหมคะถนนกว้างมากเอ่อมากกว่าสิบสองเมตรด้วยซ้ำนะคะแล้วมีเซเว่น มีร้านค้าต่างๆมากมายอันนี้คือต้นซอยนะคะตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปถนนสามสามเจ็ดหกนะคะถนนเส้นนี้ค่ะสามารถจะถ้าเรามาจากสนามบินอู่ตะเภาเนาะเราจะไปสามสามเจ็ดหกผ่านถนนเส้นนี้ก็สะดวกค่ะโดยที่เราเลี่ยงสุขุมวิทนะคะก็สามารถมาถนนเส้นนี้ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งคือถนนกว้างสองคือสามารถเชื่อมต่อเส้นสามสามเจ็ดหกบริเวณ สำนักทอนค่ะ มีอาคารพาณิชย์มีบ้านมีร้านค้าถนนเส้นนี้ค่ะสามารถตั้งโรงงานบางประเภทได้ด้วยนะคะ เป็นตรงนี้ยังคงเป็นผังสีเหลืองอยู่นะคะบริเวณแถวนี้เนาะ นี่แหละค่ะคือถนนเส้นนี้ กว้างมากค่ะ กว้างมากแล้วก็ยังมีพื้นที่ให้จับจองอยู่นะคะแต่ส่วนใหญ่ที่ดินที่ติดติดกับถนนเส้นนี้จะเป็นให้เช่าแล้วนะคะถ้าเกิดขายเนี่ยจะจะแทบไม่มีแล้วเนาะหรือถ้ามีก็จะมีเป็นแปลงใหญ่ที่ที่หนูเพิ่งโพสไปเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงอะค่ะแปลงใหญ่ยี่สิบสี่ไร่ ค่ะก็จะได้หน้าถนนเส้นนี้แต่ว่าต้องซื้อยกแปลงคือยี่สิบสี่ไร่เลยไร่ละสี่ล้านห้านะคะ ขวามือนี้จะเป็นวัดสระแก้วนะคะขวามือวัดสระแก้วเนาะเราก็ยังตรงไปเดี๋ยวพอไปถึงตรงที่จะขึ้นทางด่วนค่ะเดี๋ยวเราจะจอดให้ดูนะคะว่าถนนเส้นนี้ค่ะมันมีจุดขึ้นทางด่วนกรุงเทพบ้านฉางได้ด้วยนะคะก็จะไปขึ้นทางด่วนบริเวณจุดจ่ายเงินพอดีเลยค่ะเป็นด่านเก็บตังค์พอดีเลยก็ถือว่าสะดวกค่ะ ใครที่จะซื้อบ้านแถวนี้ซื้อที่ซื้อที่ดินแถวนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่เดินทางสะดวกมากเลยนะคะเพราะว่าจะไปสนามบินจะไปถนนสุขุมวิทก็สะดวกแล้วก็มีเส้นทางลัดที่จะไปถนนสุขุมวิทได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าถนนกว้างมาก กว้างจริงๆตรงนี้ค่ะทำอพาร์ตเมนต์ได้เลยนะคะถนนเส้นนี้เรายังเห็นที่เป็นอพาร์ตเมนต์ยังน้อยอยู่นะคะแต่ว่าบ้านเช่าที่เป็นห้องเช่าอะค่ะยังมีอยู่ประปรายตามซอยแต่ว่าที่เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นตึกสามชั้นสี่ชั้นเนี่ยยังไม่เห็นนะคะแต่ตรงนี้จะเหมาะเพราะว่าจะมีผู้คนถ้าเกิดมีสนามบินเปิดเต็มเต็มร้อยอะนะคะแถวนี้น่าจะเป็นถิ่นที่พักได้ดีพอสมควรค่ะเพราะว่าถนนกว้าง นะคะ ข้างหน้าที่เห็นเป็นสะพานนะคะคือจะเป็นจุดที่จะขึ้นทางด่วนนะคะ ขึ้นทางด่วนแล้วก็จะไปเข้าทางด่วนบริเวณจุดจ่ายตังค์พอดี เห็นไหมคะนี่เขาทำป้ายไว้ให้ นี่เลยค่ะ ซ้ายมือ เราก็จะเลี้ยวเนี่ยค่ะ เราจะเลี้ยวขวานะคะ ถ้าเกิดจะขึ้นทางด่วนเราจะไปทางขวาบริเวณแถวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงศาลาขวามือนั่นนะคะ ก็คือทางขึ้นทางด่วนเนาะ ถือว่าสะดวกนะคะ แต่ว่าอันนี้ป้ายตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่คือจุดนี้ จุดนี้จะเป็นจุดที่ขึ้นทางด่วนค่ะ เป็นเป็นเส้นเนี้ยค่ะ ตรงเข้าไปถนนเส้นนี้ก็คือจุดที่จะขึ้นทางด่วนแล้วก็จะไปออกทางด่วนบริเวณจุดจ่ายตังค์พอดีนะคะ เป็นด่านเก็บตังค์พอดี แล้วก็ <coughs> ท่านไหนที่จะไปบ้านฉางนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ไปถนนสามสามสองเมื่อกี้ค่ะ เรามาเลี้ยวขวาตรงนี้ก็สามารถไป ไปที่ถนนสุขุมวิทตรงข้างวัดเขาคีรีได้เช่นเดียวกันค่ะเนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้ค่ะเลี้ยวขวาตรงมอไซค์ด้านหน้าค่ะ สามารถเลี้ยวไปที่บ้านฉางได้ด้วย ถนนสุขุมวิทอะค่ะ ไปชนชนถนนสุขุมวิทบริเวณวัดเขาคีรีนะคะอันนี้ก็ถือว่าสะดวก เห็นไหมคะถนนกว้างมาก เส้นนี้ค่ะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะท่านไหนที่ชอบลงทุนในเรื่องของอสังหานะคะ เพราะว่าหนึ่งคือยังมี ยังมีพื้นที่ว่างให้จับจองนะคะ แล้วก็สองก็คือเป็นเส้นทางที่เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็อีกอันที่สามก็คือ ร้านค้าแล้วก็ตลาดมีอยู่ระหว่างทางทั่วๆไปเลยค่ะ มีมีทั่วไปเท่ากับว่าไม่ต้องลำบากเรื่องการอาหารการกินเนาะแล้วก็ร้านสะดวกซื้อ ตรงนี้ด้านขวาจะเป็นโรงงานนะคะ แต่ด้านซ้ายก็จะเป็นบ้านมีร้านค้าประปรายเป็นร้านขายของชำอะค่ะ ส่วนร้านสะดวกซื้อจะมีอยู่ต้นซอยกับ ท้ายซอย ต้นซอยฝั่งสระแก้ว แล้วก็ ท้ายซอยก็คือฝั่งถนนสามสามเจ็ดหกเนาะจะเป็นแบบนั้นนะคะ เห็นไหมคะถนนกว้างมาก สองเท่ากับเอ่อรถสวนทางกันได้สบายเลยนะคะเส้นนี้ ที่เห็นว่างๆพื้นที่ว่างๆอยู่อะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จริงๆแล้วเขาจะไม่ขายเนาะเขาจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานหรือบางแปลงที่เป็นแปลงใหญ่อะค่ะ จะถูกเปลี่ยนมือเป็นของนายทุนไปหมดแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะแต่ว่าณตอนนี้สำหรับท่านไหนที่สนใจจะซื้อในที่ดินแถวนี้ค่ะ อาจจะต้องลองมาวิ่งดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมีถนนเออจะมี จะมีที่ดินที่อยู่ตามซอยต่างๆ ค่ะ ยังคงมีอยู่ ถนนเขาก็ทำดีนะคะ มีไฟส่องสว่าง แล้วก็มีทางระบายน้ำเรียบร้อยมีเลนสำหรับมีช่องทางสำหรับมอไซค์กับจักรยานแยกแยกกันเลยชัดเจนค่ะ ขับรถสะดวกค่ะถนนเส้นนี้ จะไปทาง โรบินสันก็ง่ายนะคะไปทางถนนสามสามเจ็ดหกเนาะ ค่ะหรือว่าจะไปถนนสุขุมวิทก็สามารถไปแยกตรงเมื่อกี้ค่ะที่อยู่ใกล้กับทางด่วนนะคะที่มีทางลัดไปบ้านฉางเนาะ ค่ะนี่นี่นี่จะเข้าเขตตำบลสำนักท้อนนะคะ ตำบลสำนักท้อนก็อยู่ที่อำเภอบ้านฉางเหมือนกันค่ะโซนนี้ค่ะจะมีถ้าเกิดตำบลสำนักท้อนนะคะถ้าเกิดเห็นใครเห็นประกาศขายที่ดินนะคะโซนนี้จะมีทางที่ดินที่เป็นภปทห้าด้วยนะคะภปทห้ากับโฉนดเนาะถ้าเห็นราคาแบบว่าต่ำกว่าราคาไร่ละสามล้านนะคะให้ให้ให้ตีต่างไว้ได้เลยค่ะว่าอาจจะเป็นภปทห้าแต่เป็นภปทห้าที่อยู่ในชุมชนสามารถซื้อได้สามารถ เป็นเจ้าของได้ค่ะสามารถสร้างบ้านได้ถือว่าสะดวกค่ะราคาถูกหรือใครสนใจแปลงขนาดร้อยตารางวาเรามีนะคะสามล้านเออสามแสนห้าภปทห้าค่ะมีไฟฟ้าถึงแล้วเรียบร้อย สามารถสร้างบ้านได้ค่ะซ้ายอ่าซ้ายมือเราจะเป็นวัดสมบูรณ์นะคะตรงนี้วัดสมบูรณ์ ค่ะเห็นไหมคะวัดใหญ่พอสมควร แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลสำนักท้อนนะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามตำบลสำนักท้อนตรงนี้ค่ะเราก็ จะมีบ้านขายอยู่สองหลังเนาะก็เป็นบ้านอยู่ในหมู่บ้านชื่นสุขค่ะ ก็มีหกสิบตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำราคาที่สองล้านสี่แล้วก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวา สามห้องนอนสามห้องน้ำสองล้านห้าแสน เก้าหมื่นค่ะเนี่ยค่ะหมู่บ้านชื่นสุขก็จะเข้าซอยนี้นะคะ นี่สะดวกนะคะ ตรงนี้ซ้ายมือก็จะเป็นเทศบาลตำบลสำนักท้อนนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะถนนเส้นนี้กว้างมากขับสบายมากไม่มีไฟแดงเลยในซอยนี้ค่ะ ขับ หกสิบแปดสิบได้สบายๆค่ะณณปัจจุบันนะคะแต่ว่าอีกหน่อยนึงถ้าเกิดว่ามีร้านค้าเกิดขึ้นหนาแน่นมากกว่านี้เออก็อาจจะต้องขับช้ากว่านี้หน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นถนนที่สะดวกแล้วก็เป็นถนนที่สวยค่ะ กว้างมากตรงนี้นะคะเขาทำรองรับการขยายตัวของการขยายเขตชุมชนเมืองของบ้านฉางอะค่ะก็สนับสนุนให้คนมาสร้างบ้านพักอาศัยแถวนี้นะคะแล้วก็ นี่เลยค่ะทำให้แบบถนนเส้นนี้ถูกขยายแล้วก็ทำกว้างขวาง ข้างหน้าก็จะเป็นถนนสามสามเจ็ดหกแล้วนะคะ ขวามือจะเป็นตลาดนัดค่ะตลาดยายนุนะคะจะมีเป็นอาทิตย์หนึ่งมีประมาณสามวันแล้วก็ก่อนจะเข้าในซอยเห็นไหมคะมี ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสะดวกมากถนนข้างหน้าที่จะเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ยก็จะเป็นถนนสามสามเจ็ดหกแล้วนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะถ้าไปทางซ้ายเราก็จะออกไปยังถนนสายสามหกได้นะคะถ้าไปแต่เราจะไปยูเทิร์นนะคะเพื่อเราจะเข้าเข้าตัวเมืองบ้านฉางเนาะ นี่นะคะเห็นไหมคะเป็นถนนที่อีกเส้นหนึ่งที่น่าลงทุนนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบในเรื่องของการลงทุนอสังหานะคะในเขตบ้านฉาง ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนที่เขาทำรองรับในการที่เราจะเดินทางเข้าไปยังสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นพื้นที่ที่รองรับสำหรับที่อยู่อาศัยทุกประเภทนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่สียังเป็นพื้นที่สีเหลืองอยู่และอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงนี้ค่ะมันก็สามารถทะลุไปยังสัตหีบได้ไปพัทยาได้แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือว่าถนนเส้นนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเรามีโรงงานอยู่แถวนิคมอุตสาหกรรม นิคมนิคมพัฒนาเนาะจะเป็นโรงงานขนาด ปีโรงงานค่อนข้างเยอะค่ะจะจะใช้การขนส่งที่จะไปสนามบินอู่ตะเภาก็จะใช้เส้นทางนี้ถือว่าสะดวกมากนะคะ ถือว่าถือว่าเป็นถนนที่สะดวกจะเห็นว่าอีกหน่อยนึงเดี๋ยวถ้าเกิดท่านไหนนะคะยังไม่เคยมาเนาะลองมาตรงลองลองมาขับรถดูนะคะจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะจะมีล็อกเปิดสำหรับร้านค้าเล็กๆขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็จะมีเป็นตึกแถวเกิดขึ้นบ้างประปรายนะคะแล้วมากกว่านั้นก็คือว่ากำลังจะมีออฟฟิศบริษัทเคอรี่แบบเป็นโกดังเก็บของกับของ ดี เอช แอล เกิดขึ้นด้วยในถนนเส้นนี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขามันมันหนึ่งคือมันใกล้อุตภเปาสองก็คือมันเป็นถนนที่กว้างรถเทรลเลอร์รถขนาดใหญ่ก็ ไปมาได้สะดวกค่ะเพราะนี้แหละค่ะเป็น เอ่อเป็นเป็นถิ่นเศรษฐกิจอีกสิ่งถิ่นหนึ่งของบ้านฉางนะคะสำหรับท่านไหนที่ที่ที่ชอบในเรื่องของอสังหานะคะลองดูถนนเส้นนี้นะคะ ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่เดินทางสะดวกเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมา ดูถนน เส้นเชื่อมระหว่างสามสามเจ็ดหกกับสามสามสองไปแล้วนะคะใช้เวลาขับรถไม่ถึงน่าจะไม่ถึงห้านาทีเนาะเมื่อกี้ค่ะก็หากท่านไหนที่ชอบที่ดินในถนนเส้นนี้ก็แจ้งเรามาได้นะคะ เรามีแต่ว่ามีเป็นแปลงใหญ่นะคะที่ติดถนนเลยก็เป็นขนาดยี่สิบสี่แต่สิบ ยี่สิบสี่ไร่ไร่ละสี่ล้านห้าแต่ว่าถ้าชอบเป็นบ้านนะคะบ้านบริเวณนี้ก็สามารถปล่อยเช่าได้นะคะมีบ้านหกสิบตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำอยู่หนึ่งหลังแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวา อีกหนึ่งหลังแต่ว่าถ้ามีแปลงเล็กก็จะมีหนึ่งร้อยแปดสิบสามตารางวาราคาอยู่แค่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกพอสมควรนะคะแปลงนี้ใครสนใจก็แจ้งเรามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมารับชมกันนะคะไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหนของเขตบ้านฉางก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปด้วย บรรยากาศถนนสามสามเจ็ดหกอ่าอันนี้ค่ะเป็นจุดที่จะเชื่อมไปยังสามสามสองนะคะซึ่งมีเซเว่นมีโลตัสมี ซี เจ เห็นไหมคะสะดวกค่ะแล้วก็ดูจากรถริมถนนได้เลยนะคะว่าถนนเส้นนี้ถือเป็นถนนที่กำลังจะเป็นถิ่นที่แบบเออโซนนี้ค่ะก็คือ จะเริ่มมีชุมชนขยายออกมาฝั่งนี้เนาะเพราะว่าในเขตตัวเมืองบ้านฉางจะเริ่มหนาแน่นใช่ไหมคะฝั่งนี้ก็จะเริ่มมีบ้าน บ้านจัดสรรเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งบ้านที่แบบว่าลูกค้าสร้างขึ้นเองอะค่ะก็จะเยอะพอสมควรเนาะเนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศของถนนสาย สามสามเจ็ดหก บริเวณสำนักท้อนบ้านฉางนะคะใครสนใจก็ที่ดินบริเวณนี้ก็แจ้งเรามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ